คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเดินทางจากกรุงเทพมาถึงแล้วครับ สี่แยกพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเดินทางไปวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปู่ย่าตายายของผม เคยเล่าให้ฟังเพราะ ต้นตระกูลของผมไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวัดแห่งนี้ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ และแต่ก่อนเคยมี เรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัว แต่วันนี้ผมยังไม่เล่าให้ฟังนะครับ มาถึงแล้วครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือวัดต้นตาลนะครับ หลังตลาดอำเภอพนมสารคามนะครับ เดินทางมานิดเดียวก็ถึง สิ่งที่จะมานำเสนอคือ นี่คือต้นพยุงนะครับ ไม้พยุงซึ่งเป็นไม้ที่มีค่าต้นใหญ่มาก และที่สำคัญคือ ที่นี่มีไม้พยุงเยอะมากๆนะครับ ซึ่งสวนป่าที่นี่ ยังเป็นสวนป่าธรรมชาติที่สมัยแต่ก่อน ต้นไม้พวกนี้ก็อยู่แบบนี้แหละครับ ผมเกิดมาโตมาตั้งแต่เล็กๆ เคยเห็นต้นไม้อยู่แบบนี้จนทุกวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ใหญ่โตขึ้นตามกาลเวลานะครับ ถือว่าเป็นป่าธรรมชาติที่ทางวัดเขาได้อนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน ก็ช่วยกันดูแลต้นไม้ให้เติบใหญ่เติบโตอยู่ในสภาพ ท่ามกลางที่ยังเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าพูดถึงป่าใหญ่ๆแบบนี้ หรือว่ามีต้นยางนาหรือไม้พยุงแบบนี้นะครับ ก็ต้องคิดถึง เขาอ่างลือในนะครับ ซึ่งเลยจากที่นี่ไปน่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าโลหรือประมาณ สามสิบ โลนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เห็นต้นยางใหญ่ๆ แต่ว่าไม้พยุงคงไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะครับ แต่เราสามารถที่จะแวะมาดูได้นะครับ ที่นี่มีไม้พยุงเยอะมากๆ และแต่ละต้นเนี่ยใหญ่มากๆ เป็นหลายคนโอบกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเดินตามผมมาครับ ผมจะพาไปดูต้นยางนา ต้นยางนานี้ก็ มีเยอะนะครับ แต่ละแต่ละต้นนี่คือ ไม่รู้กี่คนโอบนะครับ ถึงจะรอบ เพราะว่า วัดแห่งนี้ก็เก่าแก่โบราณโบราณไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้วนะครับ นี่คือ ต้นยางนานะครับนี่ ถ้าจะมองกันไปที่ยอดเนี่ยก็คือแบบ แหงนคอตั้งบ่าก็ยังมองไม่สุดยอดเลยนะครับ ถือว่าเป็น ธรรมชาติที่เป็นป่าธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางความเจริญนะครับ หลังตลาดท่าเกวียน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพาคุณผู้ชมไปดู ได้ไม่ทั่วนะครับ เพราะว่า บางพื้นที่ก็ มีต้นหญ้าที่อยู่ตามพื้นรก ก็เดินยากก็ อาจจะพาคุณผู้ชมดูแค่บริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็มองเข้าไปนะครับ วันนี้ก็พอดีคนที่เขาดูแลป่า เขามาเผากิ่งไม้พอดีก็จะมี ควันนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นต้นยางนาขนาดใหญ่นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นยางนาเนี่ยจะเยอะกว่าต้นพยุงนะครับ ไม้พยุงนี้ก็เยอะพอๆกันนะครับ ถือว่าเยอะมาก ตีราคากันไม่ได้กันเลยทีเดียว นี่ครับแต่ละต้นสูงแหงนคอตั้งบ่ากันเลยทีเดียวครับ ลองตามผมมาดูนะครับ นี่คือบริเวณตรงทางเข้านะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้มาทำบุญหรือว่าเข้ามาในวัดก็จะมองเห็นบริเวณนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงบริเวณทางเข้าก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ สามารถที่จะเดินดูเดินชมกันได้นะครับ เดินตามกันมาครับ นี่ครับพื้นที่ก็สะอาดนะครับ แล้วก็ร่มรื่นดีมากๆ อากาศนี่สดชื่นมากเลยครับ เหนื่อยๆเบื่อๆเพลียๆหรือว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตที่อยู่ในสังคมเมือง หรือว่าทำงานโรงงานมันเหนื่อยวุ่นวายก็ลองเข้ามาพักผ่อนกับธรรมชาตินะครับ มาดูต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ที่อายุเกินหนึ่งร้อยปีนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยมาแล้วนะครับ ไม่รู้กี่ร้อยปี เราก็ได้มาสัมผัสไออุ่นของต้นไม้ธรรมชาตินะครับ ต้นยางนาแต่ละต้นนี่คือสูงมากๆเลยนะครับ ก็จะพาทุกท่านไปดูสัก สองสามต้นนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ดูหมดทุกต้นหรอก เพราะว่าถ้าดูหมดทุกต้นเนี่ยคงใช้เวลาหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียว นี่ครับ ใหญ่มากๆครับ นี่ตรงศาลาปากทางเข้านะครับ หลังจากที่ถ้าเรามาจากตลาดเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ด้านขวามือก็จะเจอกับต้นนี้เลยนะครับ เรียกว่าอยู่ตรงหน้าเป็นต้นรับแขกนะครับ ก็จะมีต้นว่านะครับ ต้นว่าลูกใหญ่ๆก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ